ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้น บทที่ 81 ตอนฆ่าคนปิดปาก หวังชงลุกขึ้นยืนจ้องมองเหมียวเทียด้วยสายตายากจะคาดเดาเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนที่ทำให้ข้าทำลายงานแต่งงานกับจวนฉีหยางโหต้องการแต่งนางให้ได้อย่างยิ่งคือใครกันเหมียวเทียสายหน้าเป็นบุตรสาวสายตรงของจวนอัครเสนาบดีเจิ้งจิงฮันหวังชงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเรื่องที่เจ้าพูดมาในวันนี้ทำให้ข้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆมิสู้ถือว่าเจ้าไม่เคยพูดสิ่งใดข้าก็ไม่ได้ยินสิ่งใดเป็นเช่นนี้จะไม่ดีกว่าหรือเหมียวเทียไม่เข้าใจหวังชงเดินมาหยุดเบื้องหน้าเขาพลันดึงเอามีดสั้นเล่มหนึ่งออกมาแทง ใส่หัวใจของเหมียวเทีย วิหกสิ้นเกาทันซ่อนกระต่ายตายฆ่าสุนัขล่าเนื้อไม่ช้าพระสนมหรูก็ต้องกำจัดเจ้าอยู่แล้วมิสู้ให้ข้าช่วยส่งเสริมเจ้าตายเร็วย่อมเกิดใหม่เร็วขึ้นเท่านั้น หมายเหตุค่ะวิหกสิ้นเกาทันซ่อนกระต่ายตายฆ่าสุนัขล่าเนื้อหมายถึงเมื่อหมดประโยชน์แล้วก็ถูกกำจัดทิ้ง เหมียวเทียไม่ทันตั้งตัวทำได้แค่ดึงแขนเสื้อปักลวดลายเกลียวหญ้าของหวังชงไว้แน่นเพราะอะไรเพราะอะไรเจ้าต้องทำเช่นนี้ไว้ชีวิตเจ้าสามารถทำให้สกุลหวังรุ่งโรจน์ก้าวหน้าแต่ถ้าไม่ไว้ชีวิตเจ้ากลับทำให้ความปรารถนาของข้าเป็นจริงตัวข้าสามารถละทิ้งเกียรติยศของวงตระกูลได้ต้องการเพียงเจิ้งจิงฮั่นเท่านั้นเลือดกระเซ็นเปื้อนมือของหวังชงแววตาของเขาเย็นเยือกขึ้นเจ้าตายอย่างวางใจเถอะรอจนข้าแต่งงานในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะจุดธูปให้เจ้า3 ดอกข้ากับชิงฮั่นจะสำนึกในบุญคุณที่เจ้าช่วยส่งเสริมพวกเราเป็นอย่างยิ่งเหมียวเทียกระอักโลหิตออกมาหลายคำมือที่กำแขนเสื้อค่อยๆคลายออกดวงตาเบิกโพลงขณะล้มลงกับพื้นหวังชงเตะเขาเบาๆหลายครั้งครั้นรู้ว่าเขาหมดลมหายใจแล้วก็เรียกบ่าวรับใช้คนสนิทเข้ามาในห้อง เอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบให้เขาสารภาพความจริงแต่กลับคลุ้มคลั่งจะทำร้ายข้าคมกระบี่ไร้ตาไม่ทันระวังจึงถูกข้าแทงตายหาที่สักแห่งไปฝังศพเสียบ่าวผู้นั้นไม่สงสัยอันใดลากศพของเหมียวเทีย ออกไปจากห้องหวังชงหยิบขวดกระเบื้องออกมาจากแขนเสื้อค่อยๆหยดใส่ดวงตาในตาที่กระจ่างใส กลับมาเอ่อคลอด้วยโลหิตอีกครั้ง หรงอันไม่กล้ามองต่อไป กระโดดข้ามหลังคาพุ่งไปทางจวนโหอย่างรวดเร็ว ค่ำคืนมืดมิดหลงจินกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้แสงตะเกียงชายหนุ่มค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายขณะกวาดสายตามองหลงอันสีหน้าเจ้าดูไม่ค่อยดีนักเกิดเรื่องอันใดขึ้นหลงอันคิดถึงนิสัยและการกระทำที่โหดเหี้ยมของหวังชงแล้วก็ได้แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่ลืมเอ่ยปากตอบคำถามไปเสียสนิท เมื่อเห็นอาการของหลงอันหลงจินจึงปิดหนังสือมีเรื่องใดค่อยๆว่ามาหลงอันค่อยได้สติ เล่าเรื่องที่ได้ยินและได้เห็นอย่างละเอียดเรื่องนี้เหนือความคาดคิดของคนทั่วไปยิ่งนักเพื่อต้องการแต่งกับเจิ้งชิงฮั่นเข้ามา หวังชงสามารถไม่เยดีต่อเกียรติยศวงศกุลได้ถึงเพียงนี้ทั้งที่มีทางเลือกที่ดีกว่ากลับไม่เลือกยอมฆ่าเหมียวเทียทิ้งโดยไม่ลังเลหลงจินคล้ายคิดไม่ถึงไปบ้างมิน่าเจิ้งจิงฮั่นถึงไม่อยากแต่งกับเขาถึงแม้หวังชงจะฉลาดล้ำเหนือผู้ใดแต่การกระทำกลับเห็นแก่ตัวทั้งโหดเหี้ยมทั้งเจ้าเล่ห์ทำให้คนไม่อยากสนิทสนมด้วยจริงๆหลงอันนิ่งเงียบไม่เอ่ยคำใด หลงจินจึงกล่าวขึ้นอีกครั้งจวนฉีหยางโหนับได้ว่าเกือบเกี่ยวดองเป็นญาติกับเขาไม่อยากแต่งงานก็ควรเอ่ยกับบิดามารดาโดยดีหวังชงกลับใช้วิธีตลบตะแลงกลิ้งกลอกข่าวลือที่ไม่เป็นจริงนั้นไม่เพียงทำลายชื่อเสียงบุตรสาวของจวนฉีหยางโห ทั้งยังเป็นการทำลายชีวิตของนางทั้งชีวิตอีกด้วย หลงอันนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งช่างเป็นเรื่องที่น่าลำบากใจนักหลงจินน้ำเสียงเคร่งขรึม จริงอยู่เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจมีนิสัยออกนอกลู่นอกทางไปบ้างก็ไม่ใช่เรื่องผิดคนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกคนหรือเรื่องที่ตนเองชื่นชอบแต่ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ลอบทำร้ายคนอื่นเพื่อบรรลุเป้าหมายของตนเองช่างต่ำช้าไร้อย่างอายยิ่งหลงจินก็พลันคิดถึงเจิ้งชิงฮั่นขึ้นมาก็เหมือนกับที่เขากระทำกับเจิ้งชิงฮั่น แต่อย่างนางเรียกว่าผู้บริสุทธิ์ไม่ได้หรอกถูกโยนหินใส่แล้วนางไม่เพียงไม่ตายยังรู้จักเลือกหินก้อนใหญ่กว่าขว้างกลับคืนไม่เคยเสียเปรียบมาก่อนท่านโหเรื่องที่ข้าได้เห็นได้ยินในวันนี้จะบอกกับนางทั้งหมดหรือไม่ บอกไปตามตรงเถอะหลงอันไม่เข้าใจอยู่บ้างพวกเราข้องแวะกับนางมาหลายสิบครั้งเดิมนึกว่าจวนอัครเสนาบดีนั่นสกปรกจอมปลอมหาคนดีไม่ได้สักคนตอนนี้มาคิดดูก็ออกจะเป็นการใส่ความนางไปบ้างเจิงฉิงฮั่นไม่ใช่พวกกลิ้งกลอกเสแสร้งแต่มีชีวิตอยู่โดยพยายามยึดมั่นในคุณธรรมน้ำเสียงของรงจินให้ความชื่นชมอยู่หลายส่วนนางเติบโตมาในสถานที่อย่างจวนอัครเสนาบดีจะทำอะไรก็ล้วนยากลำบากไปหมดการลงมือย่อมต้องมีเล่ห์เหลี่ยมคดโกงไปบ้างยากนักที่ในใจจะเปิดเผย มีคุณธรรมสักส่วนเช่นนี้ได้ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง นางจะได้เตรียมแผนรับมือไว้หลงอันขมวดคิ้ว กระทั่งเรื่องของพระสนมหรูก็จะบอกนางหรือหลงจินพยักหน้าเจิ้งชิงฮั่นมีความคิดอ่านลึกซึ้ง คนรุ่นราวคราวเดียวกับนาง ยังสับสนงุนงงอยู่ แต่ตัวนางกลับเข้าใจเรื่องราวในใต้หล้าได้อย่างกระจ่างแจ้งชัด เท่าที่ข้าดูมา นางไม่มีความรู้สึกรักทนุถนอมอะไรทั้งสิ้น เมื่อนางรู้เรื่องพระสนมหรูวางแผนทำร้ายองค์ชายสี่ ไม่ช้าย่อมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่แน่ เหมียวเทียถูกฆ่าทิ้ง ไร้ซึ่งพยานแล้ว จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้อย่างไร นี่ไม่ใช่เรื่องที่พวกเราต้องร้อนใจ แต่ว่าเหตุใดนางจึงให้ข้าไปจวนฉีหยางโห ไม่กลัวว่าข้าไปสืบข่าวแล้ว จะไม่บอกนางหรือ พูดยังไม่ทันจบ กลับได้ยินหลงจินเอ่ยยิ้มยิ้ม นางต้องการแยกตัวเจ้าออกไป จึงจะหาคนมาช่วยดำเนินการได้ เพราะถังเจ้าไม่ได้เข้ามาในคฤหาสน์หลายวันจะต้องมีเรื่องในติ้งโจวมากมายที่จะรายงานนางแน่ อีกทั้งยังไม่มีใครเหมาะไปสืบข่าวเท่าเจ้าได้อีกแล้ว ถ้าเกิดผิดพลาดย่อมมีจวนโหคอยรับเคราะห์แทนนาง เรื่องสาดน้ำสกปรกมาทางผู้อื่นเช่นนี้ นางไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกเสียหน่อยหลงอันเบิกตาโต ท่านโห รู้แล้วยังจะให้บ่าวออกไปอีกหรือ เมื่อนางอยู่ในที่แจ้ง ข้าอยู่ในที่ลับ วันนี้ตัวข้าค่อยๆขยับออกมาอยู่ในที่แจ้ง ข้ามองนางได้อย่างทะลุปรุโปร่งก็จริง หากอาศัยความฉลาดของนาง ให้เวลาอีกสักหน่อย นางก็จะมองข้าได้อย่างแจ่มแจ้งเช่นกัน หนานฮว่ากับทิงโจอยู่ติดกัน สู้รบขึ้นมา รังแต่จะเกิดผลเสีย แววตาของหลงจินเจิดจ้าขึ้น ข้าลอบสำรวจนางมานานแล้ว เป็นคนฉลาดที่อยู่ข้างเหตุผล ไม่ช่วยเหลือคนกันเอง ไว้ไมตรีแก่นางบ้าง วันหน้าก็จะได้ประโยชน์ ความหมายของท่านโหก็คือ หลายวันก่อนอำเภอจวีถูกคนตีพ่าย ผู้คนมากมายในอำเภอล้วนหนีมายังติ้งโจวยามนี้ติ้งโจวไม่ได้รับความสนใจจากราชสำนัก มีภูเขาและพื้นที่ว่าง ผู้ประสบภัยจำนวนมากมาย อพยพเข้ามากลับไม่เกิดโกลาหลวุ่นวาย เรือขุดทองหลายสิบลำของเจิ้งชิงฮั่นยังคงแล่นเข้าเข้าออกออกตามเดิม ถ้าไม่ใช่เพราะมีคนคอยควบคุมอยู่ลับๆ ติงโจไม่มีทางเป็นเช่นนี้หรอกหลงอันสีหน้าเขียวคล้ำ เอ่ยซักถาม ท่านโหสงสัยว่ามีคนซ่องสุมกำลังคนที่ติ้งโจหรือ คนที่หลายร้อยคนของหนานเจิ้นเจียง หายไปข้าก็เริ่มคาดเดาไว้แล้ว ติงโจมีทิวเขาสูงชัน หุบเหวลึกมองไม่เห็นก้น หลบไปซ่องสุมกำลังที่นั่น ย่อมดีที่สุด ที่ข้านำตัวหานกวงมาเลี้ยงไว้ในจวนก็เพราะใคร่ครวญเอาไว้ดีแล้วหลงอันค่อยวางใจลงเงยหน้าขึ้นสังเกตหลงจินดวงตาที่เปล่งประกายฉายแววอำมหิตคาดคะเนลึกล้ำมั่นคงอย่างหาได้ยากยิ่งที่นอกหน้าต่างจันทราหลบอยู่หลังหมู่เมฆ แสงภายในห้องก็มืดสลัวยิ่งขึ้นหลงจินส่งสัญญาณให้หลงอันถอยไปพักผ่อนในคฤหาสน์ที่ห่างออกไปไกลจินซิ่วเติมน้ำมันใส่ตะเกียงในห้องพลันสว่างขึ้นแสงตะเกียงจับอยู่ที่ใบหน้าของเจิ้งชิงฮันขับเน้นให้เห็นไปถึงท่าทางเคร่งขรึมจริงจังของนางนางกล่าวกับถังเจาวิชาตัวเบาของหลงอันยอดเยี่ยมนักก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกตร่องรอยของเขาทำให้จวนโหสืบข่าวไปได้ไม่น้อยบัดนี้ค่อยรู้ว่าจวนโหยังใช้ให้เขาสอดส่องอยู่ดังเดิมไม่รู้ว่าในน้ำเต้าขายยาอะไรไว้สุนัขร้อนรนยังกระโดดกำแพงได้เขาต้องการส่งหลิวอิงกลับหนานฮว่าท่าเดียวแน่นอนว่าต้องจับตาดูพวกเราไว้เจิ้งชิงฮั่นย่นคิ้วอาศัยกำลังคนของหนานฮว่าแต่ละแห่งย่อมต้องมีคนของเขาอยู่หลงจินจะส่งคนออกไปย่อมง่ายได้ใหญ่ต้องยืมมือพวกเราด้วยเล่าเรื่องน่าไม่อายเช่นนี้ขอเพียงท่านโหผู้เฒ่าไม่พยักหน้าลูกน้องมากมายเพียงใดก็ไร้ประโยชน์บรรดาศักดิ์หนานฮว่าเป็นฮ่องเต้องค์กรที่แต่งตั้งด้วยพระองค์เอง สามารถสืบทอดต่อได้ท่านโหผู้เฒ่าแก่ชราอีกทั้งสุขภาพก็ไม่ค่อยดีได้ยินมาว่าไม่สนใจการปกครองตั้งนานแล้วนอกจากนี้หลงจิน ยังไม่ย่ำแย่ถึงขั้นที่คนนอกเล่าลือกระบี่ก้าวพิฆาตเป็นอาวุธวิเศษโบราณไอกระบี่สำแดงอานุภาพสยบไปทั่วหมื่นลี้ไหนเลยจะเป็นของที่คนธรรมดาจะควบคุมได้เมื่อพูดมาถึงจุดนี้สมองของเจิ้งชิงฮั่นก็พลันมีภาพของหลงจินยามอยู่บนเขาชิงสือท่าทางเคร่งขรึมน่าเคารพสายตาไม่ได้มุ่งร้ายเหมือนปกติกลับน่าเกรงขามทรงอานุภาพและสายตาเช่นนั้นเจิ้งชิงฮั่นเคยเห็นมาก่อนจากดวงตาของท่านพ่อของนางในยามเข่นฆ่าสังหารศัตรูจำนวนมาก คนที่เป็นสวะไร้ประโยชน์อย่างหลงจินจะมีสายตาเช่นนั้นได้อย่างไรความคิดหนึ่งบังเกิดขึ้นในหัวแต่คล้ายไม่น่าจะเป็นไปได้นางจึงได้ปล่อยผ่านไปเลย จบบทที่81ค่ะต่อกันอีกหนึ่งตอนค่ะ บทที่82ตอนเกิดความสงสัยถังเจาเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจที่ผ่านมาหลงจินอำมหิตป่าเถื่อนจะไม่ฝึกฝนวรยุทธ์ให้ดีได้อย่างไรตั้งแต่เด็กจนโตเขาก็อยู่ท่ามกลางคมดาบเงากระบี่ต่อสู้แย่งชิงกับผู้อื่นมีฝีมือเก่งกาจก็ไม่น่าแปลกเจิ้งชิงฮั่นเงียบไป ไม่รู้ว่าควรจะเอ่ยอย่างไรดี ทั้งเจ้ากับหลงจินมีแค้นเก่าสะสมกันมา จึงได้ถูกเส้นผมบังภูเขาเสียมิตร ถ้าเป็นเมื่อก่อนนางย่อมเห็นด้วยกับความคิดของถังเจ้า แต่หลายวันมานี้ลองครุ่นคิดดูดีๆ กลับบังเกิดความสงสัยมากมายขึ้น อย่างอื่นไม่พูดถึง เอาแค่เรื่องก่อนหน้าที่เจียหลินจะทำร้ายนาง หลงจินก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ช่วยชีวิตนางไว้คล้ายกับว่าเจาะจงมาแล้วล่วงหน้า เมื่อคิดดูแล้วคำพูดเอาอกเอาใจสวยหรู ไม่กี่คำที่นางกล่าวกับเขาก็ช่างน่าขันเสียจริง ทุกครั้งที่เขาฟังแล้วกลับยอมให้นางจูงจมูก พูดว่าเลิกรา ก็เลิกราเสียงง่ายๆ หลงจินบอกว่าหานกวงทำร้ายกาเรียนขาวของเขาตาย จึงต้องการให้หานกวงชดใช้ด้วยชีวิต แต่หานกวงไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในเรือนพักของนาง แค่วันสองวัน เขาก็รู้ดีอยู่แล้ว กลับไม่มาทวงคนหาคน จำเพาะต้องมาโผล่หน้ามาทวงในวันที่เจียหลินจะยิงธนูสังหารพวกนาง หรือว่า ทวงคนต้องดูปฏิทินเลือกฤกษ์งามยามดีด้วยเล่า เขาปรากฏตัวตอนที่มีคนต้องการทำร้ายนางพอดี หรือเขาปรากฏตัวเพื่อไม่ให้เจียหลินมาทำร้ายพวกนางได้กันแน่ เจิ้งชิงฮั่นพลันเงยหน้าขึ้น ก่อนหน้านางไม่ได้คิดเรื่องเหล่านี้ ตอนนี้มาคิดดูก็รู้สึกไม่ถูกต้องอยู่บ้าง นางเอ่ยกับถังเจ้า ท่านถัง ท่านว่าหลงจินยึดตัวหานกวงไว้เพื่อใช้ควบคุมหานเจิ้นเจียง ใช่หรือไม่ ถังเจ้ากล่าวอย่างมุ่งร้าย ตัวสวะที่วันๆเอาแต่ทะเลถลายอ้อยอิงอยู่แต่ในหอคมเขียว เสพสุขเริงรมไปทั่ว ไม่สามารถคิดได้ถึงขั้นนี้หรอก ถ้าเขามีสมองกว่านี้ ก็คงไม่ถือดาบไปสังหารขุนนางใหญ่ ที่ฟ้องร้องเขาที่จวน คืนเดียวตัดหัวตาย100 กว่าคน ถ้าเขามีสมองก็คงไม่สิ้นเปลืองวางแผนเพื่อนางรำคนหนึ่งของหอหยาเฟิงถึงเพียงนี้ สิ่งที่ถังเจ้าพูดก็ไม่ใช่ว่าจะไร้เหตุผล หรือว่านางคิดมากไป มองผิดไปกันแน่หลงจินสังหารสหายร่วมงานของนาง ทำให้ข้าถูกปลดไปใช้แรงงานสร้างกำแพงในต่างแดน4 ปี ยิงธนูทำร้ายคุณหนูบาดเจ็บ สาหัส นิสัยเลวทรามป่าเถื่อน ควรเร่งหาวิธี รับหลี่เฉินกับหานกวงกับคฤหาสน์โดยเร็ว เจิ้งชิงฮั่นคืนสติกลับมา พยักหน้า ข้าก็มีความคิดเช่นนี้พอดี ส่งหานกวงกลับไปติ้งโจวโดยเร็ว จึงจะวางใจได้ หานกวงกับหลี่เฉินถูกกักบริเวณอยู่ในจวนโห ต้องคิดหาแผนอันประเสริฐก่อน วันต่อมาแผนการอันประเสริฐของเจิ้งชิงฮั่นยังคิดไม่ออกหลงจินก็ส่งหลงอันมารายงาน หลงอันกระโดดลงมาจากหลังคาเช่นเคย คนของจวนโห ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือบ่าว ต่างไม่ชอบเดินเข้าประตูดีๆ ชอบกระโดดข้ามกำแพง เข้ามาในห้อง ถ้าวันไหนทำตามกฎเกณฑ์ เกรงว่านางเองก็คงจะไม่ชิน เจิ้งชิงฮั่นเอ่ยหยอกล้อ ชาติก่อนเคยเป็นลิงหรือ วันทั้งวันเอาแต่ปีนป่ายขึ้นลงอยู่ได้ เมื่อนึกถึงสิ่งที่ท่านโหกล่าวเมื่อคืน สายตาที่หลงอันมองนางก็ไม่เหมือนเดิมอีก เขาไม่กล้าสงสัยในการตัดสินใจของผู้เป็นนาย เพียงแต่คิดไม่ถึงว่า สตรีที่มีรอยยิ้มสดใสเบื้องหน้า จะใจกล้าบ้าบินถึงขั้นสร้างกองกำลังลับ ที่ยิ่งใหญ่ไว้ที่ติ้งโจว เจิงชิงฮั่นเห็นสายตาของหลงอัน นางก็ยังคงรักษาท่าทางสุขุมมั่นคง ปล่อยให้เขามองไป กลับเป็นหลงอันที่พบว่าตนเองเสียมารยาท สีหน้าจึงฉายแววกระอักกระอ่วน ครั้นเมื่อสงบจิตใจได้แล้ว จึงค่อยเล่าเรื่องที่สะกดรอยตามหวังชง อย่างละเอียดครบถ้วน เจิงชิงฮั่นมีสีหน้าปกติดังเดิม เพียงแต่มือใต้แขนเสื้อกำเป็นหมัดแน่น เรื่องราวที่ได้รับมาหนักหนาจนเกินไป เจิ้งชิงฮั่นพยายามจดจำและเรียบเรียงข่าวสารอย่างเต็มที่ หวังฮองเฮาตั้งครรภ์ เป็นช่วงเวลาที่ได้รับความโปรดปรานไม่มีที่สิ้นสุด กลับถูกอุบายชั่วช้าของเจิ้งหรูทำร้ายทำให้สองสามีภรรยาเกิดบาดหมาง ส่วนหวังชงผู้ชาญฉลาดเหนือผู้ใดนั้น เดิมไม่ควรปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป สมควรป่าวประกาศให้เอิกกระเริกวุ่นวายจนพระสนมหรู อยู่ไม่เป็นสุขจึงจะถูกต้อง แต่เขากลับเลือกที่จะละทิ้งโอกาสนั้นไปเสีย เหตุผลก็เพราะต้องการแต่งงานกับนาง เพียงแค่นี้เองหรือ เจิ้งชิงฮั่นแทบกระอัก รักผู้อื่นฝ่ายเดียวก็ต้องมีขีดจำกัดบ้าง นางไม่เคยคิดจะแต่งงานให้เขามาก่อน บุตรสาวของจวนจีหยางโห นับว่าโชคร้าย มาแต่ชาติปางก่อน ถึงได้มาเจอคนชั่วช้าเช่นนี้ ชั่วชีวิตถูกทำลายจนสิ้น หวังชงช่างเป็นคนสุดยอดทุกเรื่อง เสียจริงๆ ทำร้ายคนได้สุดยอด ออกอุบายได้สุดยอด บ้าคลั่งได้สุดยอด หลงอันเตือนนาง เมื่อวานมองผ่านช่องหลังคาลงไป ดวงตาของหวังชงเป็นสีดำสนิท จนกระทั่งเขาหยิบขวดกระเบื้องออกมาจากแขนเสื้อ ค่อยๆหยดใส่ดวงตา ในตาที่กระจ่างใสก็กลายเป็นสีแดง ไหลออกมาทำให้ดูน่ากลัวยิ่งนัก เหตุใดหวังชงต้องทำอะไรกับดวงตาของตัวเองด้วยเล่า เจิงชิงฮั่นรู้สึกหนักใจ ย้อนคิดไปถึงในเรื่องอดีต ปีนั้นเพื่อรักษาตาให้หวังชง หวังหลงสามารถร่วมมือกับนาง ลงโทษเซินอีเหนียงได้ บัดนี้หวังชงจงใจแสร้งทำเป็นคนอมโรค หวังหลงจะสามารถทำอะไรเพื่อบุตรชายได้อีก หรือว่าจะยอมจัดงานแต่งงาน เพราะเรื่องของเซินอีเหนียง จวนสกุลหวังกับจวนอัครเสนาบดี เป็นดั่งน้ำกับไฟไปแล้ว สาเหตุที่หวังหลงเห็นพ้องกับงานแต่งงานนั้น ไม่ต้องคิดก็เดาออก นางแต่งเข้าจวนไปรักษาบุตรชาย จุดมุ่งหมายก็คือ ปัจจุบันและอนาคต วันหน้าถ้าหวังชงป่วยขึ้นมาอีก ขังนางไว้ในเรือนหลัง ก็เหมือนกับวางยาสงบใจไว้เม็ดหนึ่ง เจิ้งชิงฮั่นเม้มปาก ทุกครั้งที่หวังชงลงมือเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำลายคนผู้หนึ่งได้อย่างราบรื่น สมบูรณ์ เขาไม่เคยมีขีดจำกัด และไม่เคยคำนึงถึงคนรอบข้างมาก่อน นางควรทำเช่นไรดี บอกเรื่องระหว่างนางกับหวังชงออกมา จนหมดให้ท่านลุงเหลียนจินล้มเลิกงานแต่งงาน จะต้องเกี่ยวพันในเรื่องก่อนหน้านี้มากมายแน่ ถึงเวลานั้นสลัดไม่หลุดทั้งยังวุ่นวายอีก ถ้าหากไม่เอ่ยเรื่องก่อนหน้านี้ให้กระจ่าง เอาแต่เอ่ยว่าไม่ยอมแต่ง ท่านลุงต้องคิดว่านางอาละวาดโวยวายโดยไร้เหตุผลแน่ คิดอยู่ครึ่งค่อนวันก็ยังหาวิธีไม่ได้ เจิ้งชิงฮั่นรู้สึกกระสับกระส่ายร้อนใจ หรงอานพลันถามขึ้น คุณหนูเจิ้งจะไปร้านผงชาติหรือไม่ วันนี้ตรงกับวันที่ต้องไปฝังเข็มให้หลิวอิงที่ร้านผงชาติ เจิ้งชิงฮั่นพยักหน้ารับ ท่านโหก็จะไปเช่นกัน เขามีคำพูดจะกล่าวกับท่าน เจิ้งชิงฮั่นขมวดคิ้วน้อยๆ แทบจับสังเกตไม่ได้ หลงจินมีอะไรจะบอกกับนางหรือ รอจนเก็บข้าวของไปยังร้านผงชาติแล้ว กลับไม่เห็นหลงจินแต่อย่างใด หลิวอิงกำลังนั่งถักถุงผ้าอยู่ใต้ซุ้มองุ่น เห็นเจิ้งชิงฮั่นเดินเข้ามา ก็ชี้ที่เก้าอี้หวายข้างกาย มานั่งที่นี่สักครู่เถอะ เจิ้งชิงฮั่นเองไม่เกรงใจ นั่งลงข้างกายหลิวอิง ทำถุงไว้ใส่สิ่งใดหรือ ถักถุงใส่หยก เจ้าช่างเก่งกาจยิ่ง กระทั่งถุงใส่ของยังต้องพิถีพิถันถึงเพียงนี้ หลิวอิงยิ้มแย้ม อากาศดียิ่ง ก็เลยมานั่งทำงานเล็กน้อยใต้ซุ้ม เจิ้งชิงฮั่นเงยหน้าขึ้น เห็นแสงแดดกำลังดีก็เอ่ยยิ้มยิ้ม ติงโจมักจะมีอากาศเช่นนี้เสมอ หลังยามอู่มักจะทำให้คนอยากหลับสักงีบ เจ้าพูดเหมือนกับเคยไปติ้งโจมาแล้ว บางทีอาจจะเคยไปมาแล้วจริงๆ น้ำเสียงของเจิ้งชิงฮั่นเศร้าสร้อย คล้ายมาจากอีกโลก บางทีชาติก่อนอาจจะเคยไป ผ่านถนนที่เงียบสงบของติ้งโจ เดินคดเคี้ยวไปสองสามรอบ ก็เห็นเรือนเก่าแก่หลังหนึ่ง บนป้ายประตูเขียนไว้ว่า สกุลซื่อสัตย์ภักดี ในเรือนมีครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง มีบิดาที่โอบอ้อมอารี มารดาที่รักใคร่ดูแล เหล่าพี่ชายที่องอาจห้าวหาญ พี่สะใภ้ที่อ่อนโยนมากเมตตา ดูแล้วเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุดในโลก หลิวอินได้ยินนาง เอ่ยเสมือนจริงเช่นนั้น อดไม่ได้ที่จะกล่าว ชีวิตปกติสุขจึงจะดีที่สุด บิดามารดา ปรารถนาเพียงให้บุตรชาย บุตรสาว มีสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่บุตรชายหญิง ปรารถนาก็เพียงให้บิดามารดาอายุยืนยาว มีชีวิตเรียบง่าย มีวันเวลาที่ไร้ทุกข์ ไร้โศก เจิงชิงฮั่นมองพื้นศิลาเขียว น้ำเสียงแผ่วเบา ใครบ้างจะไม่อยากมีวันเวลาที่ไร้ทุกข์ ไร้โศก น่าเสียดายที่วันเวลาไม่อาจร้องขอได้ ไร้ทุกข์ ไร้โศก ก็ไม่อาจร้องขอได้ น้ำเสียงของนางแผ่วเบา เลือนราง เย็นเยือกน้อยๆ คล้ายกับน้ำพุ กลางภูเขาอันเย็นเยียบที่ค่อยๆไหลรินเข้าสู่ใจคน มือที่ถักถุงของหลิวอิง หยุดชะงักไป นางเงยหน้าขึ้นมองเจิ้งชิงฮั่นก่อน มองเลยไปยังด้านหลังของนาง ใต้ซุ้มองุ่นหรงจินกำลังยืนอยู่อย่างสงบ เยือกเย็น ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาตั้งแต่เมื่อใด จบบทที่ 82 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ